สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็คอนเทนต์เดิมเนาะ member คนที่เท่าไหร่ละคนที่หกที่เราจะมี reaction วันนี้ ชุดแบบเออมีความแบบเออลูกมงลูกไม้ใดๆเออ วันนี้ member คนที่หกที่เราจะมา reaction ก็คือเพลงของพี่บังชานนั่นเองก็คือเพลง Railway หนูเชื่อใจพี่ได้มากแค่ไหนคะ ในคอนนี่ไม่อยากพูดคือทำอะไรเอ่ย โอเคไม่พูดว่าทำเพลงมากเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ตื่นเต้นมากป๊าดมีความแบบ เหมือนไม่มีอยู่จริงอะนี่มันตัวป่าป๋าโอ้โห หนูแอบตกใจ อืมหล่อมากเลยอะโอ้คริสแวมไพร์ว้ายอืมคือเลิศเลิศเกิน พี่ชาญเป็นแวมไพร์เมื่อกี้เห็นดูดถุงเลือดอยู่ โอ้ยอ่ะอ่าชาญแวมไพร์กับกับแบงชานที่กำลังประจันหน้ากัน โอ้โอ้โอ้ตายแล้ว ฝั่งขาวฝั่งดำจะเป็นยังไง อ่า อ่าลุกลุกขึ้นมา เดินหันหลังเก้าอี้ คว้าแจ็คเก็ต แล้วสวม แล้วหันมองกล้องจากไกลๆ ลากเก้าอี้ไป พร้อมกับ ค่อยๆเดินจากไปในเงามืด เอ็ม วี mood ดูแบบแอบน่ากลัว <laughs> ด้วยความที่เหมือนจะมีพี่ชานสองร่างมั้งเป็นเป็นคนธรรมดาหรือเปล่า เพราะตอนจบเห็นมีตาขาวด้วย กับอีกร่างหนึ่งที่เป็นแวมไพร์ เออ ตีความแอบยากนะเนี่ย แต่เพลง mood พี่ชานคือเหมือนตอนไอ้นี่เลยอะ Red Light แล้วก็ Drive เออ อะไรเอ่ย แต่ชอบนะ แบบ เอ็ม วี ดูไม่เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรไงดีแปดคนแปดสไตล์มันก็ไม่เหมือนกันหรอก อืม แต่อันนี้ mood ดูมีความเป็นผู้ใหญ่อะแบบผู้ใหญ่ พี่ผู้ใหญ่ พี่ชาน <laughs> ไม่รู้อธิบายไม่ถูกอยากพูด แต่ซีนพี่ชานลอยตรงนี้หล่อมากเลยอะ รถไฟขบวนนี้ไม่เคยหลับ โอ้พี่ชานกระสวักคน เป็นแวมไพร์นะเป็นแวมไพร์เออ ก็เลยชอบตรงนี้มากเลยอะที่ เนี่ยเป็นหุ่นอะไรสีขาวหรือเปล่าที่แบบ wave เป็นอย่างเงี้ย เหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ อืมเหมือนเป็นขบวนรถหรอหรือยังไงไม่แน่ใจ อืม อันนี้สุดเกิน อันนี้คืออะไรพี่ชันคายตะขาบคายเลือด ขนลุกเลยง่ะ อืม เพราะเหมือนว่าในคอนน่ะ จะมีเห็นเขาทวิตกันว่าชุดพี่ชาน่ะ เป็นเขาเรียกอะไรแต่งสีขาวสีดำสลับกัน เหมือนจะเป็นตัวตนใน เอ็ม วี ในนี้แหละมั้ง เพราะว่ามีสอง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 แบบเหมือนกัน โอเค เป็นเพลงที่เอาไว้ฟังแบบเรื่อยๆได้ feel แบบวันไหนอยากเซ็กซี่ อยาก อันเนี้ยจัดให้อยู่ tier เดียวกับ Red Light กับ Drive เลย mood มันเซ็กซี่อยู่นะแก ว่าไม่ได้ อันแน่ ไม่เชื่อหรอกค่ะว่าเป็นรถไฟเฉยๆอ่ะ คุณหลอกผมตั้งแต่เพลง Drive แล้วที่ว่าขับรถธรรมดา พ่อหนุ่มออสซี่คนนี้เชื่อใจไม่ได้ ผู้ชายที่เม็ดเยอะที่สุดนะคะใน <laughs> K-pop First เอ่อเป็นความเห็นหนึ่งในช่อง YouTube เนาะเขาบอกว่า first drive let's ride connected and now railway this totally about train we all believe you ชา <laughs> โอเคค่ะ จะเชื่อนะคะ ว่ามันก็แค่การขับรถธรรมดา ค่ะ จะเชื่อแบบนั้น <laughs> แต่ว่าอินนง inner พี่ชานให้ทำถึงมากถึงแม้แบบบางฉากที่เป็นแบบฉากบู๊อะคือทำถึงมากแล้วก็ฉากที่เหมือนแบบ กัดเลือดหรืออะไรสักอย่างลงไปที่แบบหุ่นหุ่นไหมไม่รู้แต่เป็นคนที่ใส่ชุดสีขาวๆอะมันแบบ oh my gosh what is that เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ อืม นั่นแหละค่ะ นี่คือเพลง Railway ของพี่ชาน เออ จะว่าไปในคลิปมันก็ไม่ได้เปิดเผยให้เห็นถึง performance มากเลย แบบเป็นการเล่าเรื่องยาวเลยนะ เออ ถือว่าดีนะถ้าใครแบบอยากเสพ story เพราะว่า performance มีอยู่ที่คอนเสิร์ตแล้วเนาะ เดี๋ยวไปตามดูเอาก็ได้ ขอทำใจก่อน ยังไม่พร้อม <laughs> ในคอนเสิร์ตคือมันแดงดำแดงดำหมดเลยอะ่ะ เออ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเมมคนต่อไปจะเป็นใคร วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย